เช็คอาการการกดทับของเส้นประสาทบริเวณข้อมือภายใน หนึ่ง นาทีค่ะสำหรับคนที่มีอาการนะคะ จะรู้สึกว่ามีอาการปวดบริเวณข้อมือนะคะ ร่วมกับอาการชาไปที่เด่นๆเลย ก็คือจะเป็นนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วกลางนะคะ เป็นตัวสามนิ้วนี้ที่จะเด่นชัดค่ะ สำหรับวิธีการดูแลตัวเองนะคะ วิธีการยืดกล้ามเนื้อเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ให้เรายืดแขนตรงไปทางด้านหน้า หงายมือขึ้นนะคะ กระดกข้อมือลง แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ จับที่บริเวณมือ ดันเข้าหาตัวนะคะ ช้าๆให้รู้สึกตึงค่ะ ยืดค้างไว้ สิบห้า วินาทีนะคะ ทำซ้ำต่อเนื่องนะคะ ห้ารอบค่ะ ท่าถัดไปนะคะ จากที่หงายมือให้เป็นคว่ำมือ แล้วก็กระดกข้อมือลง ใช้มืออีกข้างเหมือนเดิมนะคะ จับที่บริเวณมือดันเข้าหาตัว ค้างไว้ที่ สิบห้า วินาทีเหมือนเดิมนะคะ ทำซ้ำห้ารอบเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปท่าที่สามนะคะ ให้ยื่นมือไปทางด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่านิ้วหัวแม่มือชี้ขึ้นด้านบนนะคะ ใช้มืออีกด้านหนึ่งค่อยๆดึงนิ้วหัวแม่มือขึ้นมานะคะ ให้รู้สึกตึงนะคะ นับค้างไว้ สิบห้า วินาทีเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำซ้ำห้ารอบค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ จะเป็นการกระดกข้อมือขึ้นและลงนะคะ เป็นการเคลื่อนไหวของข้อมือ ท่าแรกนะคะ ให้กระดกข้อมือลง นับค้างไว้ ห้า วินาที เสร็จแล้วนะคะ กระดกข้อมือขึ้น นับค้างไว้ ห้า วินาทีค่ะ ทำซ้ำไปนะคะ ให้ครบ สิบ รอบ สาม เซตค่ะ สำหรับใครที่ทำตามท่าบริหารที่ให้ไปแล้วยังรู้สึกว่ายังมีอาการปวดอยู่ปวดมาเรื้อรังนะคะ ก็แนะนำให้เข้ามาปรึกษาได้ที่ H เอ็กซ์ Clinic ได้เลยค่ะ